สวัสดีครับ วันนี้ผมมีบทความเรื่องสารเมลามีน สารเมลามีนมีโทษต่อร่างกายอย่างไร และเราจะเตรียมตัวรับมือกับมันอย่างไร เมลามีน มีสารฟอร์มาลดีไฮด์หรือฟอร์มาลีน เป็นส่วนประกอบที่ใช้ผลิตพลาสติกเช่น จานเมลามีน ถุงพลาสติก พลาสติกห่ออาหาร และยังใช้ในอุตสาหกรรมเม็ดสี ทำเป็นหมึกพิมพ์สีเหลือง รวมทั้งนำไปใช้ทำน้ำยาดับเพลิง น้ำยาทำความสะอาด ปุ๋ยเคมี ส่วนผสมอาหารสัตว์ เพราะโครงสร้างของเมลามีนมีไนโตรเจนเป็นส่วนประกอบสูงมาก คุณสมบัติของเมลามีน มีลักษณะเป็นเมตาโบไลต์หรือโซโรมาลีน ซึ่งเป็นยาฆ่าแมลงชนิดหนึ่ง เมื่อสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมและพืชได้รับเข้าไป จะสามารถ เปลี่ยนเป็นเมลามีนได้ มีไนโตรเจนเป็นตัวประกอบถึง 66.67% คิดเป็นร้อยละปริมาณของโปรตีนได้ถึง 416.66% จำกัดอยู่ในพวกนอนโปรตีนไนโตรเจน ของสัตว์กระเพาะรวมเช่นโคกระบือสุกร และแพะ เมลามีนมีลักษณะเป็นผงสีขาว มีสูตรโครงสร้างทางเคมี ละลายน้ำได้ ปกติมักจะนำเมลามีนคุณภาพดีไปทำเม็ดพลาสติกเช่น เม็ดเรซินเมลามีน ส่วนเศษที่เหลือจากคุณภาพเลวจะนำไปใช้ ซึ่งเมลามีนประเภทนี้จะราคาถูก และส่งผลให้เกิดอนุพันธ์เมลามีนขึ้น เรียกว่าเมลามีนอนาบอก แม้จะเป็นอนุพันธ์ของเมลามีน แต่ก็ยังมีโปรตีนสูงถึง 224.36% อันตรายของสารเมลามีน ในคนจะทำให้เกิดการระคายเคืองเมื่อสูดดม ทำให้ตาและผิวหนังอักเสบ ซึ่งอาจจะเกิดจากที่ผิวหนัง ควรจะล้างด้วยน้ำสะอาด ถ้ามีอาการแพ้ให้ทาด้วยยาสเตียรอยด์ชนิดไม่รุนแรง หากอาการไม่ดีขึ้นควรปรึกษาแพทย์และรับประทานเข้าสู่ร่างกายจะทำให้ระบบสืบพันธุ์นั้นถูกทำลาย เกิดนิ่วในท่อปัสสาวะและไต ลุกลามเป็นมะเร็งที่ท่อปัสสาวะ ข้อสังเกตคือปัสสาวะมีสีขาวขุ่น เพราะมีโปรตีนและเลือดถูกขับออกมาด้วย ส่งผลทำให้ตับและไตมีขนาดใหญ่กว่าปกติ หากสะสมในปริมาณมาก อาจทำให้เสียชีวิตได้ ถ้าในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม จะทำให้ซูบผอม อุจจาระแข็งเป็นเม็ด ปัสสาวะมีกลิ่นเหม็นไหม้รุนแรง พื้นคอกสีขาว ผิวหนังเป็นมะเร็ง หากมีปริมาณมากๆ จะทำให้ตายเฉียบพลัน เพราะไตวาย รู้อย่างนี้แล้วก็อย่าลืมหันมาใส่ใจสุขภาพกับตัวเองให้มากๆ จะได้ห่างไกลจากสารอันตรายทั้งหลายนะครับ ขอบคุณครับ